คืออ่ะกฎของกิจกรรมนี้ง่ายๆไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากก็คือ ทางเราอ่ะจะจัดกิจกรรมแจกผลโกโรฮิเอะกุระแล้วก็ซูชิให้เลือกทั้งหมดหนึ่งผลในสี่อันนี้ผู้ชผู้ที่ได้รับรางวัลจะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นเพราะว่าเราได้ทำการเอาผลสปินไปซ่อนไว้ในเกาะนี้เกาะเดียวซึ่งหากใครหาเจอก่อนให้เอามาให้เรา รายงานตัวตรง
ให้ให้เอามาเออ
เอามาส่งอ่ะ
เอามาส่งที่
รายงานตัว
มาส่งที่
เอามาส่งที่ท่าเรือที่เดิมเลยอ่ะ
ใช่มาส่งที่ท่าเรือมายืนรอท่าเรือ
ไอ้
ถ้าโดนฆ่าล่ะไม่โดนครับเพราะว่าเราจะปาร์ตี้ไว้อย่างนี้แล้วก็ ก็คือถ้าใครเจอผล ได้คนเดียวใช่ก็คือใครเจอผลก่อนคนนั้นจะเป็นคนได้ก็คือ หากใครเจอผลปุ๊บให้มารายงานตัวที่ท่าเรือตรงนี้แต่ตอนที่เจอแล้วอย่าเพิ่งพูดให้เงียบๆไว้ก่อนพอเราเจอแล้วเราถึงที่ท่าเรือแล้วให้เราพูดได้เลยว่าเจอผลแล้วครับ เออหรือว่าพยายามทำยังไงก็ได้ให้ให้เห็นว่าเออเนี่ยคนนี้ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวทางเราอ่ะบางคนอาจจะไปดูด้วยว่าแบบเออไปอยู่ตรงไหนอะไรกัน
นี่เลย
ห้ามตามกันเด็ดขาดให้แยกกันเท่านั้นเห็นใครว่าตามกันเมื่อไหร่จะทำการเตะออกปาร์ตี้แล้วก็นู่นอ่ะทำการซาวาลูโดเลยกิจกรรมจะเริ่มจนถึงสองทุ่มก็ หากใครเจอก็ให้มารายงานตัวตรงนี้นะครับผมกิจกรรมเริ่ม
โอ้ โห
ไปครับเจอกันครับทุกคนเจอกันเจอกันไปแล้วไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย
อ้าวเฮียวิ่งติด
อ๋อ
<laughs> เอ้ยค้างค้างเออ
แค่นี้
ตอนนี้ได้มีชายชาตรีท่านหนึ่งได้ทำการวิ่งมาที่ปราสาทของ
ย่าวิกฤตเกเรใจเกเร
ต้องบอกว่าปราสาทคอคไดปะ
ไม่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 
จังหวะนี้ชายชายถือบีเซนโตได้ทำการวิ่งรอบปราสาท คอคไดนะครับ
เดินจงกรมครับ
<laughs> เดินจงกรม เขาได้ทำการวิ่งวน แถวนี้เพื่อทำการดูจุดลับนะครับถ้าผ่านไปทุกๆสิบนาทีเราจะทำการใบ้ให้ว่า อยู่ตรงส่วนไหน
ไม่ no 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 no
ไม่ไม่เป็นคำใบ้ที่ยากบอกแค่ได้แหละ
ลูกนี้เก็บผลสปินไว้ในตัวนะแล้วก็แบบเฮ้ยผมเจอแล้วครับอย่างเงี้ย
แหม
แล้วถ้าแล้ว
จะได้
ถ้าคุณแบบไปถ้าถ้าถ้าไปดูที่เดิมแล้วจะมี
ไม่เดี๋ยวต้องไปเช็คว่าตรงนู้นมีหรือเปล่าด้วย
ถ้าไปดูที่ถ้าไปดูที่จุดนะแล้วมันหายไปละมันไม่หายนะมึงโดนแน่
จริงๆแล้วมันจะมีคนเรียกว่าเอ้ยผมเจอแล้วครับมีผลสปินอยู่เดียวเอาสวัสดีครับ <laughs> แต่ผลผลยังอยู่ที่นี่อยู่เลยนะไม่มีหรอ
<laughs> แล้วมาหาอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไป
ไม่รู้อะ
ไม่รู้จะไปขี้
ติ้นมันพามา
เล่นมันมามา คนไม่ไกลคนไม่ไกลแล้ว
ไม่
ไม่ใช่แล้วมัน
ก็ไม่ไกลเลยเฮีย
ไหนบอกว่าจะ
แค่แค่เดินแค่มาเดินตรวจตามนิดหน่อยว่าเผื่อมีใครตาม
มัน
เพิ่งมีตรวจตาเลยพี่
ทำไมต้องตรวจตามไม่ตรวจยายบ้างวะ
เนาะ
เนาะ
ตรวจยามตรวจยามไม่ได้
เออ
ทำข่าวให้เขาหน่อยทำให้เขาหน่อย
ตรวจตาม
ทำให้พี่กินหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันแปลกเดี๋ยวมันแปลก
<laughs> มึงอยากตายไหมตะวัน
ฮ่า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 เรียนโซว่า
ใครเจอสปินแล้วกินให้ดูนะเดี๋ยวเติม
อย่า
Robux ให้เอาไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่
อย่าเลยอย่าเลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
อย่าเลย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 ขอร้องอะไรอย่าเลย
ไม่ใช่แล้วไอ้ที่ เปลืองอ่ะ
ไม่คุ้ม มันไม่คุ้มที่จะเสี่ยง
รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอร้องก็คือกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับทุกคนก็คือจะให้เราแอบผลสปินไว้ แล้วก็จะให้ทุกคนตามหาผลสปิน ถ้าเกิดเจอคนนั้นจะได้สามารถเลือกรับหนึ่งในสี่ผลของ ที่เราทางเราจัดไว้ก็คือโกโรกุระ อ่าฮิเอะแล้วก็ซูชินะครับผมก็ถ้าหากใครเจอก่อนคนแรกให้มารายงานผลที่อ่า ไอที่ท่าเรือของเกาะทรายเราได้ทำการแอบผลไว้ที่เกาะทรายเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นจุดที่ไม่น่าคาดเดาได้ง่ายเพราะว่าเนื่องจากมันอยู่ติดทะเลนะครับผม โอเคคำใบ้ที่หนึ่ง อยู่ในที่ล่างแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่สูง ไม่ได้อยู่ที่ล่างแล้วก็ไม่ได้อยู่ในที่สูงอ่ะ
จากเลยอยู่ที่สุด
อ๋อรู้เร็วรู้เร็ว
บอกนะ อย่าบอกนะ
ทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี Have a great day เอ๊ะ เฮ้ยจะไม่มีใครเจอจริงเหรอง่ายมากเลยนะ
คนคนซ่อนน่ะง่ายคนหายากใจเย็นๆสิ
เขาไม่ได้หลอกนะ เออที่
หยอก
<laughs> โอเคคำใบ้ที่สอง อยู่อืมใบ้ยังไงดี
แม่เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่มีไหน
อะไรเจอไหมสรุป
มุมไหนก็หาเอาเอง
อยู่ไหลอย่าอยู่ไหลมีอยู่ไหล
มุมไหนก็หาเอาเองมุมไหนก็หา
เฮ้ย ทุกคน
มุมไหนก็หาเอาเอง
จบเกม ทุกคนจบเกม ทุกคนจบ
ก็
ควยอยู่ตั้งหลังเกาะไอสัตว์
เกม แม็กเจอแล้ว
ก็ก็มาส่งไง
ไปเจอกันที่ท่าเรือเลยครับทุกคน
อยู่หลังเกาะไอ้เหี้ย
ทุกคนมารวมกันข้างล่างตรงกลางนี่ข้างล่างตรงไม้กลาง
รวมแล้วครับ
ก็คือ
เย้ผมเจอครับเอาอย่างอย่างอย่าง
กิจกรรมนี้ง่ายบอกแล้วส่วนคนที่ไม่ได้ก็แม็ก
อะไรนะ
ขอใหม่อีกทีไม่ได้ยิน
แม็กเลือกเลยเอาผลอะไรซูชิ กุระโกโรหรือว่าฮิเอะ
อะไรอ่ะ
เอา ซูชิดีกว่าซูชิ
อืมเดี๋ยวต่อให้อีกกิจกรรมหนึ่ง กิจกรรมนี้ง่ายๆง่ายมากง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก ห้าม reset ให้ว่ายให้ว่ายน้ำหรือแก๊ปโปะมานั่นก็คือใครมาหาผมก่อนเอาไปเลยห้าสิบบอ
จริงเหรอ
น่าสนใจ
กิจกรรม
เอา
เริ่ม เฮ้ยมีคนมา
ผมเอง
มีคนมาใกล้แล้วว่ะมีคนมาใกล้แล้วว่ะ
โอ้ stamina หมด
อ้าวเดี๋ยวอันนี้มาถึงตอนไหนเนี่ย
มีคนถึงแล้วพี่
อันนี้มาถึงตอนไหนเนี่ย โอเคคนที่ได้ที่หนึ่งอ่าแซดแซดเอ็กทักดินมา
ที ทีเองทีเองแย่แย่แย่กูชอบกูชอบเรื่องเลย
โอเคโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ไม่มีใครเชื่อถือคนละครึ่งเลย
โอเค โอเคครับจังหวะนี้
ผมจะลองลองกาแล็กซี่นะ
กินบ้าง
ยาก
อ่าทุกคนก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่อยู่ใน Discord ของเรา แล้วก็เป็นเซิร์ฟวีถ้าถามว่าทำไมคนมันดูน้อยๆ ก็เพราะว่าผมจัดให้เฉพาะคนที่อยู่ในดิสเท่านั้น ผมไม่อนุญาตให้เขาเอาออกไปโปรโมทเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราโปรโมทไปอ่ะเดี๋ยวยังไงคนมันจะเยอะแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าเราจะให้เฉพาะคนที่เข้าดิสมาด้วยตัวเขาที่แบบมาเล่นกับเราตอนแรก แล้วก็มาแบบว่าติดตามช่องเรา เพราะว่ามันจะได้แบบว่ามันจะได้ไม่ดูวุ่นวายเกินไป ส่วนคนที่อยู่มาอยู่ในเซิร์ฟแล้วมาเล่นร่วมกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดใครเห็นโปรอยู่ตรงไหนอ่ะฆ่าได้เลยครับ ผมไม่ห้าม เพราะว่าคืออยากให้แบบว่ามาฟาร์มอยู่ในนี้ก็คืออยากให้แบบมาฟาร์มด้วยกันมาสนุกด้วยกันเล่นด้วยกันขำๆเหมือนที่เอกอกำลังพยายามจะเผานกฟินิกซ์ทุกครั้งนะครับ ก็คือเรามาเล่นกันสนุกสนุกไม่เอาโปรนะครับผม
มึงเผาไม่ได้หรอกความเป็นไฟ
เผาได้ดิไอกอไอเมื่อวานไอกอมันยังเผาฟินิกซ์เกือบเละเลยเฮียก็คือเราแบบว่าไม่นิยมไม่แบบว่าไม่สนับสนุนให้ใช้โปรนะครับ กิจกรรมเราก็ง่ายๆอยู่ที่ว่าเราจะแบบมีความพยายามแค่ไหนนะครับ นะครับนะผม
อ่า
กิจกรรมนี้เราจัดจริงแจกจริงครับผม
มึงอยากให้กูเป็นมากูแบบในไอ้เหี้ยนั้นนะในบอก
เรา
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
นะสัตว์จะบินตามมึงเลยอะตอนเนี้ย
จัดกิจกรรมปุ๊บแล้วเราแจกจริงถ้าสำเร็จกิจกรรมจริงๆ เราไม่แบบว่าพูดเล่นๆก็คือไม่แบบว่าเออเดี๋ยวบอกจะแจกแล้วพอเดี๋ยวพอจะชนะกิจกรรมขึ้นมาเราไม่แจกเราไม่ทำครับ เราพูดจริงทำจริง แต่อยู่ที่ว่าเราทำชนะกิจกรรมหรือเปล่า
เหี้ย
ต้องถามตัวเองเลยว่าชนะกิจกรรมเปล่า ถ้าชนะก็ผ่านกิจกรรมก็ได้ของตามกิจกรรมที่จัดนะครับผมก็สวัสดีครับ ทุกคนบอกลาหน่อย
นั่นน่ะ
ไปซะ